อุ้ย ตะกั่วไหลเข้าไปใต้อุ้มเตยครับ นี่ครับผม โอ้ย กินยังไวครับ อุ้ย โดดแล้วครับผม โดดแล้วครับผม อุ้ย อุ้ย น่าจะใส่ ตอดตึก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  แต่ว่าหังบ่อมเบ็ดลากครับ โอ้ อยู่แล้วครับบัดนี้ โอ้ อยู่บ่วะ โอ้ บ่อยู่ โอ้ อยู่ปะ อยู่ปะ นี่ อยู่แล้วบัดนี้ โอ้ นี่ครับผม โดดแล้วครับผม โดดแล้วครับผม อุ้ย อุ้ย น่าจะไซส์สวยครับ อู้ อู้ บ่มาเลยครับ เป็นนำน้ำพัดแฮงบ่วะ อุ้ย บักใหญ่ครับผม ปลาหยังวะ ปลากด นี่ครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ ไซส์สวยเลยครับ ไซส์สวยเลย จังได๋สิยกขึ้นได้วะ โอ้ ติดต่อ โอ้ ตกใหญ่ครับ อึบ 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 หาวิธีเหวี่ยง ตกใหญ่ครับผม วับ นี่ครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ บักใหญ่เลยครับ เอ้า มันๆ ครับ มันๆ นี่ครับ มันมีกอเตยอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราสิหย่อนลงไปตรงนี้ครับ พอหย่อนลงไปแล้วก็ให้น้ำพัดตะกั่ว พัดตะกั่วเข้ามาหาฝั่งครับ ตะกั่วมันก็จะไหลเข้ามา มาแมะอยู่ข้างกอเตยครับ คันมันมีโต คันมันมีปลากดแป๊บเดียวมันก็กินครับ ตอดแล้วครับ ตอดแล้ว แต่ว่าปลาน้อยบ่ ตอดนี่ โอ้ ปลาน้อยครับ น่าสิเป็นพวกปลากดน้อยหรือว่าปลากระแยงครับ ปลากระแยง ตอดตึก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 แต่ว่า หังบ่อมเบ็ดลากครับโอ้อยู่แล้วครับบัดนี้ อยู่แล้ว อยู่แล้ว ปลากดหน่อยคือที่ผมว่าอีหลีว่ะ ตอดตึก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  นี่ครับ ใส่น้อยๆ <laughs> อันนี้นี่บ่ค่อยอมเบ็ดครับผมนี่ครับใส่น้อยๆอ่ะหมานอีกหนึ่งแต้มครับผม นี่ครับมีอุ้มไม้ใหญ่อยู่ตัวนี้ เอาที่ย่อนไปข้างๆนี่ครับ ให้มันไหลเข้าไปใต้อุ้มไม้ครับ ตีลงไปตรงกลางเดี๋ยวน้ำมันที่พัดเข้ามาเองครับ คันมีโตนี่บ่นานครับแป๊บเดียว เอามาลุ้นมาครับสิมีโตบ่ โอ้อยู่บ่วะ อยู่บ่อยู่บ่โอ้อยู่ครับผม อยู่ครับอยู่ครับแต่ว่าหลอดไตงาไม้งาไผ่มา โอ้ยปลากดหน่อยครับผมตัวใหญ่ นี่ครับผม มาอีกหนึ่งแต้มครับผมใส่บ่ค่อยใหญ่ปานใดนี่ครับ คันมันมีตัวเฮาย่อนแป๊บเดียวมันก็กินครับแต่ว่าอาจจะมีแค่อุ้มละโตครับผมเฮาต้องย้ายไปเรื่อยๆครับ ข้างหน้ามีอุ้มเตยครับผมอุ้มเตยปลาแล้วเฮาสิหยอดข้างๆอุ้มเตยครับ บัดนี้หย่อนลงไปแล้วเฮาก็ให้ตะกั่วพัดเข้าไปพัดให้น้ำพัดตะกั่วเข้าไปใต้อุ้มเตยครับ อุ้ย โอ้ โอ้บ่น่าว่างขั้นเลยครับ ว่างขั้นไว้ละโอ้ยเกือบลากขั้นตกน้ำครับ <laughs> โอ้ นี่ครับผมขันนั้นไม่โตมันบ่โดนนะนี่ลากขั้นเกือบตกน้ำครับเมื่อกี้นี่ อุ้มเตยครับผม เอามาย่อนอุ้มเตยเมื่อกี้ได้เป็นตัวหนึ่งแล้วเบิ่งเอามาลุ้นต่อที่มีแต้มบ่ ดึงขั้นเกือบตกน้ำครับหนึ่ง โอ้ยมันขึ้นไปทั้งฟ้าผม <laughs> โอ้ย ต้องเฮ็ดให้ตะกั่วมันไหลเข้าไปในอุ้มเตยให้ได้ครับ คันมันมีโตนี่แป๊บเดียวครับกิน โอ้บ่อยู่โอ้อยู่ปะอยู่ปะ อยู่ปะโอ้อยู่ครับผม นี่ครับผมบอกแล้วแป๊บเดียวกินครับ แง่เข้าไปในปลา ปุ่มนี้ตัวที่สองแล้วครับ นี่ครับผม มันบอตึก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 เลยนะครับดึงจืดไปเลยครับอ่ะมาอีกหนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นต่อครับอุ้มเตยนี่ที่มีอีกตัวหนึ่งบ่ ได้ไปสองตัวเลยครับอยู่นี่เดี๋ยวเรามาลุ้นต่อครับ เขาจะตกจนกว่ามันจะบ่ตอดคันบ่ตอดแล้วเขาจังง่ายไหมครับ ต้องพยายามไล่สายให้มันเข้าไปในอุ้มเตยให้ได้ครับ ไล่สายเข้าไปในอุ้มเตยแล้วก็ วางคัน นั่งรอครับ ลุ้นกันต่อครับ คันมีโตมันเดี๋ยวมันก็มาตอดครับ อยู่วะ โอ้ รุดอีกละ โอ้ อยู่ครับบัดนี้อยู่ ว่าสิแบบกระดิ่งก็ติดใส่ครับวันหนึ่งครับ อ้าว ของยามาแล้วครับ โอ้ยว่าสิแบบกระดิ่งมาติดใส่ว่าซั่นครับกินก่อน <laughs> แต้ม3ครับผมไม้นี่โอ้ยอันนี้ตกไง นี่ครับผม อันนี้ไซส์สวยครับ ครับนี่ครับผมอีกหนึ่งแต้มครับ ได้3ตัวแล้วครับอยู่ก่อเตยก่อนี่ เดี๋ยวเรามาลองมาอีกครับจะตกจนกว่ามันสิบ่มีปลาตอดมาจังสิไงครับ ปรับ ต้องให้มันไหลเข้าไปใน ไหลเข้าไปใต้ก่อเตยครับ เมื่อกี้แต้มที่3กำลังไปเอาอัน กระดิ่ง ว่าสิเอากระดิ่งมาใส่ว่าซั่น <laughs> ปลาตอดก่อนครับ เดี๋ยวเราจะกระดิ่งใส่ครับ ขนาดทาครับ นั่งทาครับ ตอดแล้วตอดแล้ว ตอดคอยแล้ว โอ้ยอยู่วะ โอ้ย หลุดครับ บกทาใส่กระดิ่ง โอ้หลุดครับ โอ้ย ใส่กระดิ่งบกทาครับเดี๋ยวเอากระดิ่งไปกัน เมื่อกี้มีปลาตอดครับแต่ว่าเอากระดิ่งมาใส่เพราะวัดแล้วมาถือกับเสือกตัวนี้ มันเฮ็ดให้ เบ็ดบกอปากปลาครับโอ้ย เดี๋ยวบัดนี้ที่ถือเอาครับบัดนี้ ใส่กระดิ่งบ่ไหวครับเดี๋ยวให้เที่ยว หลบแดดหน่อยจังหน่อยแดดก็ร้อน แดดส่องตาครับ ตะเวนกำลังสิตกดินเนี่ยตอนแล้วนี่โอ้บ่อยู่ โอ้บ่อยู่ครับ ตอดแต่วัดบ่ถือครับเมื่อกี้นี่ อาจจะเป็นน้ำวัดบ่ทันครับ โอ้ เดี๋ยวตีลงไปใหม่ครับเอาเหยื่อเก่านี่แหละ ว่าเป็นน้ำใส่อันกระดิ่ง บ่ใส่กระดิ่งถือเอากับวัดบ่ทันถือเอาครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นมือครับ ลุ้นเบิ่งใหม่ครับ เมื่อกี้วัดวืดครับเมื่อกี้นี่ โอ้ยตอดเพราะเสียเอ็นยิกเลย กดน้อยแบบนี้ครับนี่ ตอดตึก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 บ่อมเหยื่อครับ ตอดตึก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 ไปหัง บ่อมเบ็ดครับ นี่อยู่แล้วบาดนี้ นี่ต้องเลือกจังหวะวัดดีๆครับ โอ้ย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 มันไปของ โอ้ยของครับเพียงในบาดนี้ ดึงอย่างเดียวครับพี่น้องผม หลุดกระยาโอ้วานปลากดหน่อยบ่แม่นเด้อ ใสสวยเด้อ เอาของบาดนี้ โอ้ โอ้ยของครับผมเดี๋ยวเฮ็ดจั่งใดสิเอาได้วะ โอ้ย ของครับของงาไผ่ นี่ครับเห็นโตปลาปะ <laughs> ของงาไผ่จั่งใดสิเอาได้ครับ ครับผม โตแค่ครับ ที่แรกว่าปลากดน้อยตอดตัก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 นี่ครับ พอวัดมาแล้วโตไงครับผม อ่ะ อีกหนึ่งแต้มครับ เป้าหมายเขาคือขางอุ้มเตยนี่ครับ เดี๋ยวขอเกี่ยวเหยื่อก่อนแป๊บหนึ่ง ต้องให้ตะกั่วมันไหลหลอดเข้าไปใต้อุ้มเตยให้ได้ครับ มาลุ้นมือครับสิมีโตบ่ อุ้มที่ผ่านมาอัน อุ้มเดียวได้4โต ยังหมานเลยครับ อุ้มนี่ทรงสีเงียบๆครับ ตอนแล้วครับ จึกอยู่ อยู่ใส่สวยซะด้วยครับ ใส่สวยครับตอนนี้อุ้ยหลุดดีป่ะโอ้บหลุด นี่ครับ ใส่สวยใส่สวย นี่ครับ คันมันมีโตโอ้ยใส่ยังสวยครับผม นี่ครับคันมันมีโตหยอดแป๊บเดียวกะกินครับเดี๋ยวผมซี่หยอดอีกเดี๋ยวปลดเบ็ดปลดปลากัน เคี่ยวเหยื่อเสร็จเรียบร้อยมาลุ้นต่อครับผมที่มีแต้ม2บ่ เมื่อกี้ก็ใช้เวลานิดนึงครับผม ตัวแรก ไม่ต้องเห็นไปไกลครับเพราะว่าอุ้มเตยอยู่ไกล หลักๆสำคัญก็ต้องให้ ปลายให้ตะกั่วให้เบ็ดเข้าไปอยู่ทางใต้ให้ได้ครับ ก็ตะกั่วไหลเข้าไปใต้อุ้มตัวครับ นี่ครับผม อุ้ย กินยังไวครับ ตัวนี้เพิ่งหยอดลงไป แป๊บเดียวครับ นี่คันมีโตนี่มันดึง มันได้ฟ้าวกินเลยครับ โอ้ กำลังสิโม่ครับ แต้มสองครับผม ใส่สวยส่ำแต้มแรกเลยอุ้มนี่ เอ้า มันๆ ครับ ใต้ต้นไม้นี่ครับ คาดว่าน่าสิมีปลากดครับ เดี๋ยวเราสิลองหย่อนเบิ่ง มันต้องเฮ็ดให้เหยื่อลอดใต้อุ้มไม้ครับ แต่ว่าอันนี้มันบ่ลอดครับ มันมีง่าไม้หย่อนลงมา ขวางสายเบ็ดเฮาไว้ครับ จักสิกินบ่ครับ แดดกะส่องตา โอ้โห นี่ครับผม อยู่บ่ อยู่บ่ อยู่ครับผม แต่ว่า อ๋อ นี่ออกแล้ว นี่ก็เจ้าของง่าไม้ครับ นี่ครับผม ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับผม ใส่น้อยๆ มินิครับ ครับพี่น้องผม สิเมือบ้านแล้วครับ นี่ครับ เบิ่งผลงาน จักโตวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 แต้มพอดีครับ โตที่ได้ที่แรกนี้ โตใหญ่กว่าหมู่ครับ ถือว่าโอเคครับผม น่าสิพอโลอยู่มั้งครับ 10 โต เพราะว่ามันมีโตใหญ่ โตน้อยหลายครับ ได้โตน้อย นี่แหละครับ ผลงาน <laughs> เพราะว่าได้อยู่ได้กินครับ อ่ะ เดี๋ยวจังใดขอตัวกลับบ้านก่อนครับ จะเฮ็ดเมนูหยังกะจั่งติดตามกันเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับผม สุดยอดครับ ปลากดที่ตกได้มื้อวานนี่ครับ เอามาคั่วก่อนครับ เดี๋ยวเราสิแกงใส่หน่อไม้ส้มครับ ใส่สมุนไพรนำจักหน่อยครับ ตามด้วยหน่อไม้ส้มครับผม อันนี้ล้างน้ำหนึ่งครับผม ล้างเอาความเค็มความส้มมันออกจักหน่อยหนึ่ง เอาใส่ครับ แล้วก็คั่วให้เข้ากันครับ เติมน้ำจักหน่อยครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลา แล้วก็ผงชูรสรสดีครับ ปลาสุกเฮากะตามด้วยต้นหอม ผักอีตู่ แล้วก็ใบมะกรูดครับ ครับพี่น้องผม กินข้าวนำกันครับ แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มครับผม ตกมาเมื่อวานนี้แกงได้หม้อไงครับ แต่ว่าตักไม่แค่นี้ครับผม แบ่งไว้แล้วกินครับอื่นนำ มาครับมา โอ้ เดี๋ยวครับแป๊บนึง
อาจารย์
ก่อนกินข้าวครับผม <laughs> ขอน้ำรองคอจักหน่อยครับ พอกินข้าวแซ่บครับ ต้องบอกว่าจวดจ้าดขนาดครับผม เอาจานมา มา ขอน้ำจาน ต้องบอกว่าสุดยอดครับ ผลงานเมื่อวานนี้ ถือว่าหมานครับผม ปลากด 10 โตครับ นี่ครับ เอามาแกงแซ่บๆครับ มาเด้อครับเด้อ ไผทันได้กินข้าวครับ กินข้าวนำกันครับ แซ่บๆครับ
เอาแล้วบ่ไข่
ครับพี่น้องผม จังใดขอตัวกินข้าวก่อนครับ มักคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ